สวัสดีครับผมซันจาก SC มิงหูนะครับแล้ววันนี้เราจะมาใช้ชีวิต 1 วันกับ Toyota Corolla Cross GR Sport จะไปดูกันครับว่าน้ำมัน 1 ถังวิ่งได้กี่กิโลครับ มาเรามาพูดถึงความแตกต่างนะครับของเจ้า Toyota Corolla Cross GR Sport คันนี้เนี่ยกับตัว Corolla Cross ธรรมดา คันนี้นะครับได้กระจังหน้าใหม่กันชนหน้าใหม่นะครับส่วนกันชนหลังก็ใหม่เช่นกันไฟท้ายก็จะมีความแตกต่างก็คือเป็นไฟท้ายแบบโครมใสแล้วก็มีแถบสีดำๆมาให้มันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะล้อของคันนี้เป็นล้อที่คนละลายกับตัวธรรมดาแต่เป็นขนาดเดิมซึ่งเป็น 18 นิ้วใส่มากับยาง Michelin Primacy 3 นั่นเองนะครับไปเราไปทำงานก่อนดีกว่า เราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวตอนนี้ประมาณเที่ยงนะเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนแล้วเราค่อยไปรับที่ เพื่อที่จะไปปั่นจักรยานกันตอนเย็นที่สกายเลนไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง เราไปรับทีกัน จึ๊บ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เก็บของ
เปิดท้ายเตะได้ไหมเนี่ย
เตะได้เลย
เฮ้ย ไม่ธรรมดา
พื้นที่เก็บสัมภาระมีถึง 487 ลิตร
โอ้โห
แน่นๆเลย
อย่างนี้ก็ใส่สบายเลย
สบาย
แล้วพับเบาะได้ปะเนี่ย
แต่จักรยานพับเบาะดีกว่าพับเบาะ
เออพับเบาะน่าจะง่ายกว่า โอ้โหไอ้นี่ เราลองไว้ข้างหน้านะจ๊ะ เนี่ย easy easy เหลือเฟือ
ได้ เราก็เป็นคนครูครับ
เอ๊ะ
เรียบร้อยไป
ฝาท้ายแบบไฟฟ้า
ขึ้นรถกัน
ป่ะ
Let's go โอเคเราไปรับทีมแล้วเราใส่จักรยานมา1อันแล้วเดี๋ยวเราจะไปปั่นจักรยานกันที่สกายเลนสุวรรณภูมินะครับ
เย่ ใช่เลย
มาขึ้นมารถคันนี้เราเป็นยังไงบ้าง Toyota Corolla Cross GR Sport ที่เคยนั่ง Corolla เราเหมือนกันนี่หว่าเราเคยนั่งโคโรล่าตัวธรรมดาสองรอบแล้ว
อ่ะใช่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 
เออ
รู้สึกว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปนะคือความดุดันความเข้มของมันน่าจะเป็นเพราะว่าสีนะ
เออ
รู้สึกว่าภายในเนี่ยมีสีดำที่มากขึ้นมันมีความ สปอร์ตมากขึ้นอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่า
อืม อืม
แล้วเนี่ยตอนขึ้นนะ เห็นชัดอย่างหนึ่งคือโลโก้ตรงเบาะ GR ชัดมาก สวยนะ
ใช่ทำให้รถดูเด่นขึ้น
ดูสปอร์ตขึ้น
เออดูแพงดูมีราคามากขึ้นเนาะ
นะฮะ <laughs> ใช่ ไอหน้าจอนี่มันกี่นิ้วอะสัน
อันนี้หน้าจอ 9 นิ้วขนาดเต็มตาโคตรๆอ่ะ
โอ้ใหญ่มากเลยนะ
ใช่แล้วก็ต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
โอเคกดเข้าไป
โคตรชอบโอ้ดูดี
นะดูแพง
เออ
เอา Android มาต่อก็ใช้ได้เหมือนกัน
รุ่นก่อนๆอ่ะมันจะต่อได้แค่ Apple ต่อ Android ไม่ได้ใช่
อ๋อเหรอ อ๋อเออใช่ โอ้ย
<laughs> แล้วเราก็จะเจอปัญหาแบบว่า เพราะว่าผมอะใช้ Android แล้วซันใช้ Apple แล้วก็แบบทำไมใช้ Android ไม่ใช่ <laughs> แต่เนี้ยใช้ได้ละ
จะโดนเป็นลูกเมียน้อยตลอดเวลา
เออใช่
อันนี้ใช้ได้แล้วหน้าจอใหญ่ด้วยชอบมากเลย
ใช่ เอาแล้วจออย่างนี้มันสั่งระบบอะไรได้บ้างเนี่ยแบบเล่นเพลงอะไรพวกนี้ได้ปะ
ได้หมดเลยก็ไอ้พวก บลูทูธ AirPods เอ้ยไม่ใช่ AirPods บลูทูธ iPod ก็เสียบได้ปกติ
อ่า
ใช้ได้ดีลำโพงมีเยอะมากมายเลยทีเดียวเสียง
แล้วเสียงดีไหม
ใช้ได้นะสำหรับการเป็นรถ เดิมๆอ่ะ
รถเดิมๆ spoil นิดนึงเครื่องยนต์ไฮบริดอะเนาะก็จะแบบ เงียบแล้วก็ฟังเพลงเพราะ
ใช่ พูดถึงเครื่องแล้วก็ไปเครื่องเลยแล้วกัน
อ่ะได้
คันนี้ได้เครื่องยนต์ 1.8 ลิตรไฮบริดนี่แหละ
อืม
80ปุ๊บกดปุ๊บโอ้โห100ครับ110
โอ้โห
120ครับ
อ่ะเบรก <laughs> คือสำหรับผมอ่ะคนนั่งเลยรู้สึกว่ามันแรงนะ มันไม่ต้องรอรอบเลยอ่ะ มันเป็นอะไรนะระบบไฮบริดใช่ไหมซึ่งก็คือมีมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยกับเครื่องยนต์
ใช่ ถูกต้อง แล้วถ้าคุณอยากให้มันแรงกว่านี้ก็กดปุ่ม Drive Mode ครับ
อ่า
หน้าจอกลายเป็นสีแดงครับ
โอ้โห มันตอบสนองได้เร็วมาก
รถจะ กระฉับกระเฉงขึ้นอีกเท่าตัวเนี่ยโอ้โหดูดิ100
อ่ะใช่
110
<laughs>
ขับโคตรสนุกอ่ะโอ้โห โอ้พอโหมด power แล้วอ่ะ มันแบบพอในจังหวะเติมอ่ะ
เออ
มันเติมได้เลยอ่ะไม่ต้องรออ่ะ
คือรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นรถที่มีแค่ร้อยกว่าแรงม้าอะรู้สึกว่ามันเฉียดเฉียด200เลยด้วยซ้ำอะ
ใช่นะ
เพราะว่าด้วยความที่มันตอบสนองเร็วมากจากมอเตอร์ไฟฟ้าเนาะ
จริงนอกจากโหมด power มันก็จะมีโหมด eco ด้วย
อ่า
ใครอยากขับแบบประหยัดประหยัด
อันนี้ผมชอบเลย
ผมไม่ชอบผมขับไม่ได้
รถ test คันไหนมา ผมอะจะเป็นคนในทีมอะที่ขับโหมด eco ตลอด
ผม
เพราะว่าชอบประหยัดน้ำมัน
ไม่สามารถจริง
แล้วพอคันเนี้ยนะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดรู้สึกว่ามันเงียบกว่าปกตินะใช่ไหมเพราะว่าแทนที่เครื่องยนต์จะทำงานตลอดเวลาบางช่วงที่เรา cruising เนี่ยมันก็จะเป็นระบบไฟฟ้า มาช่วยทำงานแทน
ใช่
ก็คือเครื่องยนต์มันก็จะดับไปก็จะเงียบมากแล้วก็อย่างที่ซันบอกแหละพอเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดใช่ไหมมันก็จะประหยัดมันด้วยซึ่งวิ่งทางไกลเงี้ยก็วิ่งได้วิ่งในเมืองก็วิ่งดี
ก็ ใช่
ใช่ไหม
ก็เดี๋ยวเรื่องความประหยัดเดี๋ยวเรามาสรุปกันท้ายคลิปว่าคันนี้มันเป็นยังไง
อ่าใช่
เสียงของระบบเตือนรถออกนอกเลน
อ่า
คันนี้มีระบบเตือนการออกนอกเลนนะครับ แล้วก็เป็นระบบที่เรียกว่า ดึงพวงมาลัยกลับให้ด้วย
ไหนทำให้ดูหน่อย
เช่นแบบอย่างนี้ สมมตินะครับ นี่เรากำลังออกเลนเนี่ย มันจะดึงกลับเข้ามา
เฮ้ย นึกว่าสั่งการทางจิต
ใช่ไหม เนี่ย
<laughs> โอ้โหมีทั้งเตือนทั้งดึง
นี่มันจะดึงกลับเข้ามา แล้วก็ คันนี้นะครับมี Radar Cruise Control ที่เป็น อัปเดตใหม่เป็นแบบ All Speed ก็คือได้จนถึงจุดหยุดนิ่งเลยทีเดียว
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
แล้วพอมันทำงานร่วมกับระบบเตือนออกนอกเลนเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
มันเท่ากับว่าเราแทบจะขับรถแบบออโต้ได้เลย
เทสลาปะเนี่ย <laughs> autopilot แล้วเนี่ย
คันนี้ช่วงล่างเนี่ยบอกเลยว่า firm แต่นุ่ม
จริงเปล่า
เนี่ยสายเข้าโค้งไป
โอ้โห
อู้อะไรลูก
<laughs> หมวกกันน็อกร่วง
อาการ body roll ของตัว Corolla Cross ตัวปกติจะหายไปค่อนข้างเยอะ
ใช่
แล้วก็นอกจากช่วงล่างที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ตัวพวงมาลัยก็ถูก set up มาใหม่
อ่า
ให้มันมีความกระชับมือมากยิ่งขึ้น
เออ
เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราขับมาแล้วเราลองเปลี่ยนเลนปุ๊บ
โอ้โห
มันจะไปเป็นก้อนมากขึ้น
ใช่มันเนียนมากเลย
ใช่ แล้วก็ ช่วงล่างแบบนี้มองว่ามันดีมากๆ เพราะว่า มันได้ความมั่นใจในการขับขี่ โดยที่ไม่ได้ เสียความนุ่มนวลไป
อืม เฮ้ยเดี๋ยวคันนี้มีนี่ด้วยเหรอ กล้อง360องศา
อ้าวแน่นอนสิครับ นี่คือ Toyota Corolla Cross มี
โอ้โห
กล้อง360มาให้นี่ เดี๋ยวเราสามารถจอดแบบพอดีเป๊ะๆได้เลยเนี่ย เมื่อกี้ไม่พอดี นี่เอาอีกรอบนี่แทง
อย่างนี้ก็แปลว่ามีนี่ด้วยใช่ไหมแล cross traffic alert ใช่ไหม
ถูกต้อง
เฮ้ยปังว่ะ
เนี่ยเต็งตรงเป๊ะโอ้โห
เป๊ะ โอ้โหเข้าช่อง
แล้วก็นอกจากมันเป็นกล้อง360แบบ Bird Eye View แล้วก็มีกล้องถอยแล้วเนี่ย มันสามารถเป็นกล้องแบบ 3D ได้ด้วยเนี่ย
โอ้ยโคตรเท่
เป็นรถอันเล็กๆ แล้วก็เนี่ยอันนี้เราดูกล้องหน้าได้ อันนี้ก็คือกล้องข้างๆตรงประตูเนี่ยทำให้เห็นล้อว่าเราจะได้ไม่เรียกว่าอะไรเหยียบ curb ไม่เหยียบฟุตบาท
อ่า ไม่ขูด ไม่ขูดฟุตบาท
เท่เท่เท่ไปสกายเลนแล้ว เดี๋ยวรอไอ้ไทม์ว่ามันจะมากี่โมง
ไปครับไป ปั่นจักรยานกันดีกว่า
Let's go อ่ะแล้วเราก็ไปขับกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเจ้า Toyota Corolla Cross GR Sport นั่นเองนะครับ ใช้งานเต็มๆ 1 วัน ขับไปทำงานไปรับไอทีไปปั่นจักรยานแล้วก็ไปนั่นไปนี่ ใช้ระยะทางไปทั้งหมดเนี่ย200 กว่ากิโล คันนี้นะครับ กินน้ำมันอยู่ที่ 21.2 กิโลเมตรต่อลิตร คือมันเป็นรถไฮบริดมันประหยัดมาก ๆ อยู่แล้ว แล้วก็ยิ่งคันนี้ครับ ได้ช่วงล่างแบบ GR ทำให้รถคันนี้ขับดีมากยิ่งขึ้น เข้าโค้งนี่คือคมเป็นก้อน แล้วก็สามารถแบบนั่งแบบใช้ชีวิตประจำวันเข้าลูดเนินลูดหลุมได้แบบ ยังสบายมาก เป็นช่วงล่างที่ถูกเซตมาเนี่ยให้แข็งขึ้น firm ขึ้น โดยที่ไม่เสียความนุ่มสบายไป ถือว่าดีมากๆกับเจ้า Cross คันนี้นะครับ แล้วก็ด้วยความเป็น Toyota แหละ ปุ่มเปิ่มใช้งานอะไรใช้งานง่ายมากๆ ดีว่ะ ชอบ ชอบมากเลย โอเค และนั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ห้อง SC Film Crew ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเรา SC Film Crew นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ Toyota นนทบุรีที่ให้รถ Toyota Corolla Cross GR Sport คันนี้พวกเรามาลองใช้กัน 1 วันเต็มเต็ม ติดตามพวกเราได้นะครับใน IG และ Facebook นะครับ The SC Film Crew นะครับสานิเทพ ธีวรงค์ไทม์ขุบไทย แล้วก็ของ JJ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามของเพจของ Toyota นนท์เขาด้วยนะครับ บอกเขาว่าให้พวกเราเอารถมาใช้กันอีกนะครับ ขอบคุณนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ เจอกันครับ